ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครูบาอาจารย์นะครับ ของลูกน้ำมนต์ฟ้าหรือปทุมคานะครับ ผมสุเมธสายแววนักเรียนเก่าปทุมคาชโลบลรหัส 29098 นะครับ อดีตที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมต้องขอบคุณโรงเรียนมากนะครับ เพราะว่าการที่เราหรือตัวผมเองเนี่ยได้ศึกษาและสำเร็จไปโรงเรียนนี้ทำให้ผมมีความมุ่งมั่น และผมก็ได้รับโล่เชิดชูเกียรติของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งทวีปเอเชียนะครับ โดยการเป็น ผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินฟีฟ่านะครับ ระยะเวลา 14 ปีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมสิ่งที่ผมจะไม่ลืมเลยก็คือครูที่สอนผมสองท่านผมประทับใจมากคืออาจารย์อาริยาศิระยายน กับอาจารย์ธรรมนูญแย้มจินดา ซึ่งเป็นโค้ชฟุตบอลของผมนะครับ และขอให้ ทุกท่านครูบาอาจารย์และโรงเรียนของเรานะครับ พี่น้องปทุมคาจงมีความสุขนะครับปราศจากโรคปลอดภัยกับโรคโควิดครับ สวัสดีครับ
น้ำเงินฟ้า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 ธงชัยของเราเอ๋ย